สวัสดีครับ พบกับช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่อาจารย์เสือทำสายด่วนนะครับ สายด่วนลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้งสุดท้ายสำหรับสายวิ่งรูดนะครับ สายวิ่งรูด เมื่อวันที่ สิบห้า นี้อาจารย์เสือก็ฟันไปที่ เด่น หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ อ่า สายวิ่งรูดนะครับ อาจารย์เสือให้หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับ เป็นแนวทางครับ เอาไปจับครับ เอาไปจับกับตัวเด่นของพี่ๆสมาชิกแล้วท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ที่เข้ามาเคยเข้ามาดูช่องหวยลาวอาจารย์เสือก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เด่นวิ่งรูดหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ไฟแช็กอยู่นี่ไปไส